สวัสดีครับทุกคน ที่เห็นอยู่นี้คือแคคตัสนะครับเป็นยิมโนด่าง หรือ multicolor และสตรอเบอรี่รวมไปถึงลูกกอล์ฟเพราะว่าตรงนี้คือส่วนเล็กๆของตุ๊ดที่ทำกันในช่วง โควิดรอบสองหรือสภาวะโนอื่นทางอากาศตอนนั้นเนาะก็คือแบบ ไม่มีอะไรจะทำเสร็จภารกิจจากการเลี้ยงวัว เลี้ยงควายแล้วนะครับ แล้วก็ให้อาหารเป็ดอาหารไก่ คือมันว่าง พอว่างเสร็จปุ๊บ เราก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยขยายจุดเริ่มต้นของต้นไม้ด้านแคคตัสนะครับ ก็คือเริ่มจากต้นนี้ออกดอกพอดีเลย ยิมโนลูกดก ตัวนี้อายุประมาณหลายปีเลยนะครับ อาจจะเป็นลูกหลานตัวที่แยมเคยเลี้ยงมาตั้งแต่อายุ 17 ปี ก็เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว แต่ตัวนี้น่าจะเป็นลูกเขา เพราะว่าแยมเคยปลูกแคคตัสแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยงตะบองเพชร เราจะรู้จักในนามตะบองเพชรกันเนาะ แล้วคือแบบพอแยมเลี้ยงไปปุ๊บแล้วแยมก็ต้องไปเรียนต่างจังหวัด แยมก็เลยวางประดับเอาไว้ที่บ้าน เพราะว่าแยมเป็นคนชอบปลูกไม้มงคล ไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะครับ แล้วพอทีเนี้ยคุณยายแก ได้ย้ายออกมาแล้วแกดูแลไม่ไหว แกก็เลยไปวางไว้ข้างรั้วบ้าน ก็เลยไปเห็นต้นนั้นแหละต้นเนี้ยนะพอไปเห็นต้นนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เลยงั้นเด็ดหน่อออกมา พอเด็ดหน่อออกมาปุ๊บมีเพื่อนบ้านมาแยกมาแบ่งออกไปใช่ปะ เขาก็ได้เยอะเลยอ่ะวันนั้นแยมก็เลยไปขอแบ่งเขามาคืน ได้ประมาณเกือบ100กระถางเลยอ่ะ ก็เลยเอามาปลูกกันเล่นๆปลูกไปปลูกมาก็เลยเข้าไปในกลุ่ม Facebook พอทีเนี้ยเข้าไปในกลุ่ม Facebook เราก็ได้เรียนรู้หลากหลาย และมีเพื่อนแนะนำต้องบอกเลยว่าขอบคุณ Sky Pan นะครับ Sky Pan คือ คุณแม่ฝ้ายหรือคุณพี่ฝ้ายนั่นเองนะฮะที่แนะนำให้รู้จักต้นไม้เยอะขึ้น แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็กราฟต้นไม้ขึ้น อันนี้คือผลงานของแยมเองแยมเป็นคนกราฟเองจากตอสามเหลี่ยมบ้าง แรกๆก็หัดกราฟจากตอ เขาเรียกว่าอะไรอะแก้วมังกร ด้วยหลากหลายอย่างเลยทีเดียว แล้วก็เลยสะสมและเลี้ยงไปเรื่อยๆ ก็มีหลากหลายมีการเพาะเมล็ดเกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ คริสตาตาแต่ยังคิสไม่มากนะครับ แต่หนูว่าอยากคิสใจคุณจังเลย เยี่ยมๆกันไปอันนี้คือ LB และนกฮูกนะฮะ LB มีทั้ง LB แท้และ LB Hybrid LB นี่เลย แล้วก็หลากหลายเลยนะฮะแล้วก็แยมก็จะได้ปลูกแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของแยมแล้วก็ยังมีอีกด้านหนึ่งคือฝั่งทางนี้ นี่เลย ก็จะมีในส่วนของแบบ คล้ายๆใบเสมาเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอะโอพันเทียตัวเนี้ยแยมสั่งนำเข้ามานะฮะ แล้วก็มีตอ มีการสะสมเลี้ยงไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ตัวนี้ ตอนนี้ราคาดีดมากๆเลยนะครับ แต่แยมก็ยังเน้นราคาสตาร์ทแบบเท่าเดิม อันนี้คือกราฟจากตอเปเรสเกีย ตัวนี้เป็นแมมนะฮะหนึ่งตัวกราฟจากตอเปเรสเกีย อันนี้ก็วางเรียงรายกันไป อันนี้ก็เป็นตอนะฮะ แล้วก็อันนี้เอาไว้ไปจัดสวนนะครับ แล้วก็มีการกราฟวางเอาไว้โดนฝนบ้างอาจจะ ต้องมาดูน้องว่าน้องจะรอดหรือเปล่า เพราะว่า2-3 วันที่ผ่านมาพายุเข้าหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังสำรวจต้นไม้ของตัวเองว่าตัวไหนรอดบ้าง นี่เลย เกิดเต็มเลย นี่เลยเห็นไหมครับ เม็ดแดงๆ เห็นไหมเอ่ย ที่มีจุดเขียวๆแดงๆ คือเขากำลังงอกนะคะ คือแยมได้หว่านเมล็ดของยิมโนไป แล้วก็มี ดินสอดำมีหางเขาไม่ใช่หางลิงสิอะไรวะ แล้วก็ยิมโนตัวอื่นๆ แล้วก็มีแมมมิลาแนเนี่ย ก็คือปลูกไว้อย่างนี้ ถ้าใครสังเกตเห็นนะฮะ จะเห็นแบบ Pink Diamond ที่แคคตัสนะฮะ ก็จะเลี้ยงยากนิดนึง แต่ เรียนรู้กันไปแล้วยังก็ศึกษาผ่าน Facebook นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำสวนเพียงเท่านี้แหละอีกอันนี้เก่งจีน นี่เลยเก่งจีนด่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับแนะนำแยมมาได้ เพราะแยมเองก็เป็นมือใหม่ด้านการปลูกต้นไม้เช่นเดียวกันครับ บ๊ายบาย Good day นะครับ